ฟังจากปากแอฟทักษอรยิ้มกรุ้มกริ่มหลังโดนจับตาใส่แหวนเหมือนทิมพิธา เรียกได้ว่าทำเอาหลายคนกรี๊ดฝันเป็นจริง แอฟทักษอรทิมพิธาเจอกันแล้ว แถมงานนี้ยังได้ถ่ายรูปคู่กันโดยมีน้องปีใหม่และน้องพี่พิมอยู่ด้วย เรียกได้ว่าทำเอาจิ้นหนักมากเลยทีเดียว และไม่เพียงเท่านั้นเพราะในเวลาต่อมาก็ทำเอาแฟนคลับกรี๊ดสนั่น ทิมพิธาโพสต์รูปแอฟทักษอร ในไอจีส่วนตัวพร้อมได้ระบุข้อความเอาไว้ด้วยว่า Good to see you today หลายๆคนก็รอคอยว่าทางด้านแอฟทักษอรจะเข้ามาคอมเมนต์หรือไม่แต่อย่างใด นอกเหนือจากนี้ทางด้านแอฟทักษอรได้มีการโพสต์ภาพล่าสุดในอินสตาแกรม @afftexaon พร้อมกับระบุข้อความว่า อีโมจิรูปหัวใจ @dior งานนี้ชาวเน็ตต่างพากันซูมที่นิ้ว แอฟทักษอร กันตาแตกพร้อมกับพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า แอฟทักษอรใส่แหวนข้างเดียวกันกับทิมพิธา ที่ไปงานแถลง MOU ล่าสุดเป๊ะๆแถมหลายคนยังบอกอีกว่าปกติไม่เคยเห็นทิมพิธาใส่แหวนเลย ทำเอากรี๊ดสนั่นทั้งโซเชียลเลยทีเดียวล่าสุดทางด้านแอฟทักษอรเผยแล้วหลังโดนจับตาใส่แหวนเหมือนทิมพิธาโดยทางด้านแอฟทักษอร ได้ตอบไปยิ้มไปว่าแหวนส่วนตัวใส่ปกติอยู่แล้วค่ะไม่มีอะไรเลยค่ะแค่นี้เถอะเกรงใจทีมเขา เขาน่าจะมีเรื่องเครียดพอแล้ว